สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาดูเรื่องของการแก้ไขวัตถุ 3 มิติด้วยคำสั่ง subtract นะครับ คำสั่ง subtract ใน AutoCAD เนี่ยจะเป็นคำสั่งที่ใช้ตัดเฉือนวัตถุ 3 มิติในแบบ solid นะครับหรือวัตถุที่เป็นทึบตันเนี่ย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการขึ้นรูปเนี่ยกระบวนการขึ้นรูปครั้งเดียวเนี่ยมันไม่เสร็จนะครับมันอาจจะต้องมีการเอาวัตถุ 1 ชิ้นแล้วมาลบด้วยวัตถุอีก 1 ชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจาะรูหรือการทำให้มันเว้ามันมีแอ่งอะไรก็แล้วแต่ หรือการตัดเฉือนในจุดที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในขั้นตอนของการทำ subtract เนี่ยจะทำยังไงนะครับ เครื่องมือ subtract นะครับจะอยู่ในคำสั่งชุด modeling นะครับ ซึ่งจะอยู่ในหมวด ที่เราเห็นเป็นวัตถุ3มิติตรงนี้นะครับเรียงต่อกันอันที่2นะครับที่เป็นวงกลม สองอันซ้อนกันนะครับอันนี้อันนึงทึบอันนึงจะเป็นโปร่งนะครับก็คือ A ลบด้วย B นะครับสมการมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นงานนะครับสมมุติว่าผมมีชิ้นงานเบื้องต้นเนี่ยเป็นแท่งสี่เหลี่ยมอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ผมจะทำการเจาะรูนะครับเราจะเจาะรูยังไง เงื่อนไขของมันก็คือว่า ถ้าคุณจะเจาะรูคุณก็ต้องทำแท่งเท่ากับรูที่คุณเจาะเนี่ย เพื่อที่จะไปลบกับชิ้นงานสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องสร้างจุดที่เป็น รูก่อนนะครับผมจะสร้างวัตถุที่เป็นทรงกระบอกนะฮะทรงกระบอก แท่งยาวก่อนขนาดนี้นะครับตอนนี้2ชิ้นนี้ไม่ได้อยู่ตัดไม่ได้อยู่เฉือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณ subtract ด้วยกระบวนการนี้เนี่ยมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น หลักการก็คือจะต้องให้วัตถุ2ชิ้นนี้เฉือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีเพื่อให้เห็นง่ายขึ้น ผมก็สร้างเสร็จแล้วผมก็ move มา เอาตรงไหนดีนะครับผมจะเลื่อนลงมานิดนึงทีนี้ขั้นตอนนี้เนี่ย ทั้งหมด ก็เป็นไปตามแบบที่เราต้องการนะครับในครั้งนี้ผมจำลอง ตำแหน่งขึ้นจำลองระยะขึ้นมานะครับให้เราเข้าใจง่ายขึ้นนะครับจะได้สะดวกรวดเร็ว เห็นไหมครับว่าเรามีวัตถุ2อันนะครับ ก็คือ2ชุดชุดที่1ก็จะเป็นสีเทาเป็นแท่งสี่เหลี่ยม อีกอันนึงก็จะเป็นแท่งกลมซึ่งมี2ขนาดนะครับ วิธีการก็คือ เราใช้วัตถุที่เป็นแท่งกลมเนี่ย ไปเสียบอยู่ในแท่งเหลี่ยมใช่ไหมฮะ เห็นไหมครับว่าแท่งกลมของเราเนี่ยมันเป็นแท่งที่ทะลุผ่าน แท่งเหลี่ยม แต่ตัวที่เป็นตัวใหญ่นะครับแท่งกลมตัวใหญ่เนี่ยจะทะลุไม่ทะลุนะครับจะจิ้มเข้าไป วิธีการก็คือ A ลบ B A ลบ B คืออะไรครับ อันดับที่ 1 เราก็ต้องไปเลือกคำสั่ง subtract ก่อน ถ้าเราจะให้ชิ้นงานเหลี่ยมเป็น A เราเลือกชิ้นงานเหลี่ยมเป็นอันที่ 1 นะครับ คลิกไปแล้วก็ enter ต่อไปนะครับพอ enter เสร็จแล้วเนี่ยครั้งต่อไปที่เราจะเลือกเนี่ยมันจะเป็นชิ้น B นะครับ ชิ้น B ผมให้ 2 อันเลยนะครับ สามารถที่จะเป็นตัวลบ 2 อันพร้อมกันได้ ผมก็จะเลือกที่เป็นทรงกระบอกเล็ก 1 อัน ทรงกระบอกใหญ่ 1 อัน พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรากด enter เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่า ชิ้นงานเหลี่ยม A โดนชิ้นงานทรงกระบอก B ลบหรือเฉือนออกไปนะครับเสร็จเรียบร้อยนะผมกดยืนยันนะครับ เปรี้ยง เราจะเห็นไหมครับว่าวัตถุที่เรา ลบมันเนี่ยมันจะทำการตัดเฉือน พื้นที่ของ ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยหายไปเท่าที่วัตถุทรงกระบอกเนี่ยเข้าไปแทนที่อยู่ นะครับ ก็คือตัวสีเทาเนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็น A ใช่ไหมฮะส่วนตัวทรงกระบอกเนี่ยเป็น B เดี๋ยวเรากลับไปดูใหม่นะครับ ถ้าในกรณีเดียวกันแต่กลับกันนะครับผม subtract แต่ผมใช้ตัว A เป็นทรงกระบอกนะครับตัว A ทรงกระบอกนะ ผมเลือกตัว A 2 อันนี้ enter จากนั้นผมใช้ตัว B นะครับอันที่ 2 เลือก แล้วผมก็ยืนยัน มันกลายเป็นว่าทรงกระบอกเนี่ยถูกตัวเหลี่ยมตัดนะครับมันก็จะหายไป แท่งเนี้ยก็จะถูกเฉือนออกไปนะครับ มันกลับกัน เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเวลาเราสร้างอะไรก็ตามที่เราต้องการตัดเฉือนเนี่ยเงื่อนไขแรกก็คือ เราจะต้องมีวัตถุ2ชิ้น ชิ้นแรกก็เป็นชิ้นที่เราสร้างขึ้นมา ชิ้นที่2ก็คือเป็นชิ้นที่เราจะเอาไปตัดมันนะครับแล้วจัดวางให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะเดี๋ยวผมจะสร้าง อีก สัก1ชิ้นนะครับ ให้เราเห็นอย่างง่าย นี่นะครับเป็นแผ่น จากนั้นก็จะมีแผ่นอีกอันนึง มีความสูงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับผมกะเอานะครับ ผมก็จะเฉือนมันหน่อยเดียวนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้จะมีก้อนสี่เหลี่ยม ใหญ่กับสี่เหลี่ยมเล็ก ทำการ subtract นะครับ เลือก เครื่องมือ subtract A คลิกชิ้นใหญ่ แล้วกดยืนยันนะครับ enter แล้วกด B ชิ้นเล็กกดยืนยัน enter เห็นไหมครับว่า วัตถุชิ้นใหญ่จะถูกชิ้นเล็กเฉือนออกไปตามที่มันซ้อนกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการใช้เครื่องมือ subtract นี่ง่ายมากนะครับ หลักการก็คือคุณต้องจัด ให้วัตถุที่คุณจะตัดเฉือนกันเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่คุณต้องการ จากนั้นคุณก็ใช้คำสั่ง ตามขั้นตอนที่ผมได้แสดง วิธีทำไปนะครับผม โอเคครับสำหรับเครื่องมือ Subtract ก็ มีเท่านี้ขอบคุณครับ